ใบที่แปดสิบแปดนะครับ ใบที่แปดสิบแปดดอกบัวบาน แน่นอนพอเห็นไพ่ใบเนี้ยความรู้สึกแรกก็ต้องรู้สึกว่ามันเป็นไพ่ที่ดีนะดอกบัวที่บานแสงส่องลงมาบรรยากาศที่สดใสมองดูเป็น ไพ่ที่ค่อนข้างดี นะครับ ดูมีความหวังนะ มีความเป็นธรรมชาติให้ความรู้สึกผ่อนคลายเป็น อาจจะมองว่าเป็นความไม่แน่นอนของชีวิตก็ได้นะมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายนะดูจากบัว มีทั้งใบบัวที่กำลังงอกขึ้นมาใหม่มีดอกบัวขึ้นมาใหม่มีดอกบัวที่กำลัง ขนาดที่ใหญ่กำลังใกล้จะบานเรียกว่าดอกบัวบานบานเสร็จ มีเมล็ดมีฝัก นะพร้อมที่จะไปขยายพันธุ์ต่อไป ขณะเดียวกันนะถ้ามองเป็น วัฏจักรของธรรมชาตินะครับวัฏจักรของธรรมชาติของโซ่อาหารนะ เมื่อบัวบานก็มีผึ้งมา ตอม นะผสมพันธุ์บัว ผึ้งก็ได้น้ำหวานแมงปอก็ไปหากินแมลงนะ นกก็ไปกินหนอนกินแมลงส่วนงูก็รอกินนกก็ได้นะครับ มันก็เป็นห่วงโซ่อาหารต่อๆกันไป มองดูเป็นคนที่ค่อนข้างจะสนใจชอบศึกษาและก็เรียนรู้ปรัชญาและสัจธรรมนะ หรือความเป็นจริงที่ต้องเป็นไป นะสิ่งที่แปรเปลี่ยนไปตามวิถีและช่วงเวลาของธรรมชาตินะครับ ไพ่ในไพ่เนี่ยมันมีความค่อนข้างจะหลากหลายมี แต่ความหมายหลักที่เป็นเรื่องของการ ที่ชีวิตเป็นไปตามวงจร เป็นไปตามวัฏจักรเป็นไปตามธรรมชาตินะจัดสรรเอาไว้ ภาพที่เด่นชัดสุดนะก็คือก็คงเป็นภาพดอกบัวบานซึ่งหมายถึงความพร้อมที่จะแสดงตัวตนแสดงสิ่งที่ดีงามที่ตนมีความพร้อมที่จะเบ่งบานเมื่อมีแสงสว่างมาส่องนะเพราะว่ากลางคืนนะดอกบัวจะหุบกลีบนะครับเป็นความพร้อมของดอกบัวที่จะรับการผสมเกสรจากแมลงเพื่อกลายเป็นฝักบัวผลิตเม็ดบัวเพื่อจะแพร่พันธุ์ต่อไป นะครับ เป็นกฎของธรรมชาตินั่นเอง เมื่อผู้หญิงถึงคราวเป็นหญิงสาวแล้วก็ต้องออกเรือน ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ มันก็อาจจะหมายถึงว่า ในความโชคดีในความที่เบ่งบานในความที่คิดว่าประสบความสำเร็จแล้วก็อย่าได้ชะล่าใจไป นะครับอย่าได้ชะล่าใจมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างแอบ ซ่อนอยู่ มีอุปสรรคมี ปัญหาอะไรบางอย่างที่ ซ่อนอยู่เพื่อมากระทบกับความสำเร็จนี้ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปแม้ว่ามันจะสำเร็จไปแล้วก็ตาม เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะทุกขลาภเนี่ย มีโชคมีลาภแต่ก็ยังมีภัยอยู่บ้าง มันเป็นสิ่งอันตรายที่แอบแฝงอยู่นะ แม้มันจะอยู่ใน ที่ที่สวยสดงดงาม แต่ก็ให้ระมัดระวังให้มากๆ อันตรายที่แอบแฝงอยู่เราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะ เช่นอยู่ในบริษัทก็ดูมีความสุขดีนะ อยู่ที่ทำงานก็มีความสุข มีความเป็นมิตร ไมตรีต่อกันดี ช่วยเหลือกันดี แต่มันก็ยังมีอันตรายแฝงอยู่เหมือนกันนั่นแหละ เราไม่รู้หรอกว่าในใจลึกๆแล้วว่าคิดอะไรต่อเรา ตอนหน้าเขาอาจจะทำดีเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไปด้วยความที่เป็นหน้าที่การงาน แล้วก็ด้วยตำแหน่งหน้าที่นะ ถ้าทำเรื่องของธุรกิจธุรกิจที่กำลังไปได้สวย แต่อาจจะ โดนโกง โดนคอร์รัปชันโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ อาจจะมีลูกน้องแบบ โกงอยู่ แต่ก็ยังไม่รู้นะ เขาอาจจะไม่โกงทีละมากๆนะ ก็จับสังเกตไม่ค่อยได้อะไรทำนองนี้นะครับ ความรักก็จะถูกดูแลเป็นอย่างดี ดูมีความสุขมาก แต่ระวัง จะกลายเป็นนางฟ้าตกสวรรค์ อย่าหลงระเริงนะ ระมัดระวัง อาจจะมีปัญหาของมือที่สามเข้าแทรกก็ได้นะ รักที่สดใสมักจะมีอะไรมา แทรกเสมอนะครับ มองดูดอกบัวสวยสดงดงาม บรรยากาศดี แต่ลึกๆเขาอาจจะแอบคุยกันก็ได้ ก็ต้องสังเกตบริบทรอบข้างด้วยนะครับ